ต้องสุวนรวมบบ้านรามินทาซอย5ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับฝนอีกแล้วนะคะวันนี้ฝนจะพามาแนะนํานะคะรถสปอร์ตฮัสแบกนะคะจากแบรนด์ฟอร์ดนะคะตัวนี้เป็นฟอร์ดโฟกัสนะคะ2.0สปอร์ตพัดนะคะรุ่นท็อปสุดนะคะซึ่งมีซันรูค่ะเป็นสปอร์ต5ประตูนะคะมาด้วยสีที่สวยสดค่ะเป็นสีเหลืองนะคะตรงตามเล่มทะเบียนนะคะตัวนี้นะคะ 8 0กิโลเท่านั้น,นะคะ่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดๆเลยนะคะลูกค้าจากออกรถใหม่อยู่ที่1นึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันนะคะหลังจากตอนออกรถใหม่นะคะถือว่าซื้อตอนนี้น่าใช้มากๆเลยค่ะเดี๋ยวฝนจะพาไปชมออปชันแล้วก็อุปกรณ์ของตัวรถกันนะคะไปชมกันค่ะสำหรับปอดโฟกัสใหม่นะคะ MY สองพันสิบสี่นะคะตัวนี้น่าใช้มากค่ะพร้อมมาด้วยฟังกช์ชันการ กดปุ่มเดียวนะคะระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะคะ Active Park Assist จะหมุนพวงมาลัายจอดเองภายใน,ไ,นไม่กี่วินาทีค่ะเมื่อคุณต้องการเทียบจอดโดยคุณไม่ต้องจับพวงมาลัยแม้แต่น้อยเลยค่ะเรามาชมออปชั่นภายนอกกันนะคะตัวนี้นะคะฟอร์ดโฟกันห้าดประตูนะคะมาช่วยไฟหน้าแบบโปรเจกเตอร์ค่ะกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถค่ะ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะชายกันชนหน้าค่ะตกแต่งด้วยสีดำค่ะไฟสปอร์ตไลท์กู่หน้าค่ะส่วนของด้านข้างนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นร้อมแม็กขอบ17นะคะด้วยสเปกยางที่215ทับ 50R17 ค่ะเกค่ะ เดียวกับตัวรถนะคะพับและปรับไฟฟ้านะคะพร้อมด้วยไฟเดียวที่กับสองทางค่ะมือเปิดสีเดียวกับตัวรถค่ะส่วนของด้านหลังนะคะมาด้วยสปอยเลอร์หลังแบบสปอร์ตขนาดใหญ่ค่ะพร้อมไฟท้ายนะคะไฟท้ายพร้อมแถบ LED ค่ะ ลัคเซนเซอร์หลัง3จุดค่ะกันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถค่ะสติกเกอร์โฟกัสนะคะด้านซ้ายมือและด้านขวามือนะคะเป็นสติกเกอร์รุ่นรถค่ะรุ่น S ค่ะตัวท็อปสุดค่ะเดี๋ยวฝนเปิดให้ชมห้องสัมภาระด้านท้ายกันนะคะตัวนี้นะคะห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะถือ ว่ากว้างมากๆค่ะเบาะคนนั่งหลังนะคะพับได้64ซมค่ะฝนภาพเปิดให้ชมด้านในกันนะคะภายในนะคะเป็นโทนสีดำค่ะสําหรับเบาเบาด้านคนขับนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะเป็นระบบกระจกไฟฟ้าทั้งสี่ ตกม้ขงข้างพับและปรับไฟฟ้าค่ะส่วนของพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบสีก้านนะคะตัวนี้นะคะด้านขวามือนะคะเป็นพุชคอนโทรลค่ะระบบล็อกความเร็วค่ะด้านซ้ายนะคะเป็นตัวรับและวาง อุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะตัวนี้นะคะก็จะมีกระจกมองหลังนะคะปรับด้วรถแสงอัตโนมัติค่ะระบบปัดน้ําฝนอัตโนมัติค่ะหลังคาสันลุกแบบไฟฟ้านะคะแนวเอียงและไไลค่ะระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติพร้อมไฟสอง2นังทางค่ะสําหรับระบบความปลอดภัยนะคะระบบช่วยจอดอัจฉรยิยะแอคทีฟพาร์คแอคซิตพร้อมระบบเซ็นเซอร์ช่วยจอดหน้าหลังระบบช่วยเบรกที่ความเร็วต่ำแอคทีฟซิตี้สต็อป oh my 1้อยสอนี้ตั้งมีค่ะมาพร้อม เทดใดน,นะคะโชว์รุมของเรานะคะเสิร์ช Google ว่าส่วนลดบ้านรามินทาซอยหได้เลยค่ะ <S <S ของฝนนะคะจะอยู่ที่รามินทากร,รม .1 นะคะซอย5ค่ะเบอร์ของฝนแล้วก็ทีมงานฝากไว้ภายใต้คลิปนี้นะคะลูกค้าท่านใดต้องการมาเทดใดก็โทรมานัดหมายล่วงหน้าได้ทุกวันค่ะสำหรับวันนี้ฝนต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ